นักศึกษาปวช1ลูก ลูกรักทุกคน สวัสดี ไม่เป็นไรนะลูกนะ ในวิกฤตโควิด เราต้องช่วยกัน นะลูกครูก็เลยลง นะลูกลงเป็นคลิปอัดเทป อัดวิดีโอ ให้นักเรียนได้ทุกคนฟัง ฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องตกใจนะลูกนะ ให้สู้ๆทุกคน โดยเฉพาะปวช1ครูรักทุกคน นะสาขาบัญชีเราต้องผ่าน นะผ่าน วิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ทีนี้ครูก็เลยสอน ใหม่หมดเลย นะครับ ให้นักศึกษาเอาคลิป เอาวิดีโอที่ครูถ่ายทอดเริ่มตั้งแต่ ปรับปรุงตัวแรกกลับไปนั่งทบทวนใหม่ เพราะว่าครูได้คุยและตกลงกันแล้วว่าครูจะใช้เรื่องปรับปรุง เป็นตัวออกข้อสอบมิดเทอมที่เราจะต้องสอบกันนะลูกนะฉะนั้นครูก็เลยสอน ในวิดีโอในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของรายการปรับปรุงจำได้ไหมลูก รายการปรับปรุงของเรามี 7 ตัว ตัวที่ 1 คืออะไรลูกค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ตัวที่ 2 รายได้รับล่วงหน้า ตัวที่ 3 ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ตัวที่ 4 รายได้ค้างรับ ตัวที่ 5 วัสดุสำนักงานใช้ไป ตัวที่ 6 ค่าเสื่อมราคา และตัวที่ 7 การตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ วันนี้ คลิปแรกของเราวิดีโอเรื่องแรกของเราที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า นะครับฉะนั้นการปรับปรุงรายการแรกที่เราจะเรียนกัน คือ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า เรามาทวนค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอีกรอบหนึ่งค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับ มีการปรับปรุงยังไง นักศึกษาจำวันปรับปรุงได้ไหมลูกนักเรียนทุกคนจำวันปรับปรุงได้ไหมลูกวันปิดบัญชีคือที่ 31 ธันวาคมของทุกปี ก่อนจะปิดบัญชีเราจะต้องทำการปรับปรุงบัญชีนั้นการปรับปรุงบัญชีก็จะทำการปรับปรุงทุกวันที่เท่าไหร่ของทุกปีเหมือนกัน 31 ธันวาคมนะลูกนะ ทีนี้เราจะมาดูรายการปรับปรุงตัวที่1ครูจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการปรับปรุงตัวที่1เรียกว่า ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าคืออะไรเลยค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าคือค่าใช้จ่ายที่กิจการได้จ่ายเกินไปในงวดบัญชีหน้า ก็หมายความว่า จ่ายไปในปีนี้ก็จริง แต่มีบางส่วนได้ถูกจ่ายเกินไป ในปีหน้า ฉะนั้นเมื่อเราพบเหตุการณ์หรือพบรายการลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องทำการปรับปรุงบัญชี เขาเรียกว่าปรับปรุงค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ทีนี้ นักเรียนจำได้ไหมลูกค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเรามีวิธีการปรับปรุงอยู่2วิธีนะครับมองกระดานเราแบ่งการปรับปรุงออกเป็น2วิธี วิธีที่ 1บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายกับวิธีที่ 2 บันทึกเป็นสินทรัพย์ฉะนั้นเรามาดูวิธีการปรับปรุงกันว่าถ้ามันเป็น2วิธีนะครับมันแตกต่างกันตรงไหนและมีวิธีการดูยังไงนะครับเริ่ม ถ้าเป็นวิธี 1.1 บันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ตอนวันที่เราจ่ายเงินเราจะลงบันทึกบัญชีเป็นเดบิตค่าใช้จ่ายเฉยๆซึ่งค่าใช้จ่ายอยู่หมวด 5 และเครดิตเงินสดอยู่หมวด 1นะครับวันปรับปรุงบัญชีเมื่อเจอค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเราจะปรับปรุงเดบิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าและเครดิตค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนื่องจากการจ่ายล่วงหน้า อยู่ในหมวดสินทรัพย์ นะครับการจ่ายเกินล่วงหน้าเนี่ยส่วนที่เกินไปเนี่ยเราถือว่าเป็นสินทรัพย์ของกิจการเราจะลงเดบิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอยู่ในหมวดที่1และเครดิตค่าใช้จ่ายอยู่ในหมวดที่5อันนี้คือวิธีบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ต่อไปเรามาดูวิธีบันทึกเป็นสินทรัพย์ถ้าบันทึกเป็นสินทรัพย์วันจ่ายเงินเราบันทึกยังไงลูกเดบิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอยู่หมวดที่1เครดิตเงินสดอยู่หมวดที่1เวลาเราปรับปรุงไงลูกเดบิตค่าใช้จ่ายเฉยๆอยู่หมวด5และเครดิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอยู่ในหมวดที่1นี่คือวิธีการปรับปรุง2วิธีวิธีค่าใช้จ่ายกับวิธีสินทรัพย์ เดี๋ยวนักเรียนมาดูเพื่อความเข้าใจ เรามาดูตัวอย่างเดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนดู ว่ามันเป็นวิธีที่1หรือวิธีที่2เราจะดูยังไงเรามีวิธีการดูนะลูกนะให้เปิดมาที่ตัวอย่าง ดูตัวอย่างเลย บนกระดาษ ตัวอย่างบอกว่า ครูแบ่งเป็น2ซี่คือซี่ซ้ายกับซี่ขวาครูจะแบ่งการทำให้นักเรียนได้ดูว่าวิธี1เป็นไงวิธี2เป็นยังไงนะลูกนะฉันเรียนดูที่กระดาษดูตัวอย่างแรกเขาบอกว่า เมื่อวันที่1สิงหาคมปี61กิจการคือตัวเรา ได้จ่ายค่าเบี้ยประกันรู้จักค่าเบี้ยประกันภัยไหมลูกอาคาร นะครับจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยอาคาร 240,000 บาท ระยะเวลากี่ปี 240,000 1 ปี นะครับบันทึกไว้ในบัญชีค่าเบี้ยประกันวิธีการดูโจทย์ว่าจะเป็นวิธีที่1วิธีที่2เราดูยังไง ถ้าลงท้ายเขาบอกว่าบันทึกไว้ในบัญชีค่าเบี้ยประกันเฉยๆแบบนี้ มันจะเป็นวิธีที่1คือวิธีค่าใช้จ่าย นะลูกต่อไปมาดูอีกอันหนึ่งตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งด้านขวามือเขาบอกว่าไงลูก1สิงหาคมปี61กิจการจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยอาคารกี่แสน 240,000 โจทย์เหมือนกันเลย ระยะเวลากี่ปี1ปีบันทึกไว้ในบัญชีค่าเบี้ยประกันลงท้ายด้วยคำว่า จ่ายล่วงหน้า ก็แสดงว่ามีการนะครับ จ่ายล่วงหน้าเกิดขึ้นค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า ถ้ามีคำว่าจ่ายล่วงหน้าต่อท้ายแบบนี้ มันจะเป็นวิธีของสินทรัพย์ก็คือเป็นวิธีที่สองฉะนั้นนักเรียนจะดูว่าเป็นวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองให้ดูคำลงท้าย ถ้าเป็นค่าเบี้ยประกันเฉยๆเป็นวิธีที่หนึ่งแต่ถ้ามีค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า มันจะเป็นวิธีที่สองคือวิธีสินทรัพย์ฉะนั้นวิธีการดูโจทย์เป็นวิธีหนึ่งวิธีสองให้ดูจากตรงท้ายโจทย์ ถ้ามีคำว่าค่าเบี้ยประกันเฉยๆเป็นวิธีที่หนึ่งแต่ถ้ามีค่าเบี้ยประกันและลงท้ายด้วยคำว่าจ่ายล่วงหน้ามันจะเป็นวิธีที่สองนะลูกนะทีนี้เรามาดูวิธีการลงบัญชีปรับปรุงเราจะลงยังไงเริ่มจากวิธีที่หนึ่งวิธีค่าเบี้ยประกัน มันจะลงบัญชีอยู่2วันคือวันจ่ายเงินกับวันปรับปรุงจ่ายเงินคือวันที่1สิงหาคมปรับปรุงคือวันที่31ธันวาคมใช้วิธีที่1วันจ่ายเงินเราจะลงบัญชีไงเราจะลงบัญชีโดย1สิงหาคมเดบิต ค่า เบี้ย ประกันเฉยๆนะลูกเดบิตค่าเบี้ยประกัน กี่บาทลูกจ่าย 240,000 เครดิต เงินสด จ่ายไปเท่าไหร่ลูก 240,000โอเคลูกเรียบร้อยนี่คือวิธีที่หนึ่งนะลูกนะทีนี้วันปรับปรุงจะปรับปรุงยังไงอ่ะมาดูเดี๋ยวกูจะวาด flowchart ให้เราดูนะครับวิธีการวาด flowchart มันจะทำให้นักเรียนเข้าใจนะครับนักเรียนจะเข้าใจถ้าเราวาด flowchart จำได้ไหมลูกครูสอนวิธีการวาด flowchart ไปแล้ว flowchart เดือนวาดยังไงเนื่องจากว่ากิจการจ่ายค่าเบี้ยประกันระยะเวลากี่ปี1ปีจ่ายไปเมื่อวันที่1สิงหาคมฉะนั้นนักเรียนวาด flowchart นะครับนับเดือนให้ครูดูลูก เอาสิงหาคมตั้ง เสร็จแล้วนับไประยะเวลาของค่าเบี้ยประกันคือกี่ปี1ปีคือ12เดือนฉะนั้นนักเรียนนับลูกนับไป12เดือนสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาและกลับมาที่สิงหา ลองนับดูว่าได้12เดือนไหมลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค นักศึกษาจำได้ไหมลูกนักเรียนจำได้ไหมกิจการปิดบัญชีทุกวันที่เท่าไหร่ของทุกปี31ธันวาคม ฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น เป็นค่าเบี้ยประกัน ค่า เบี้ย ประกันของปีนี้กี่เดือนลูก5เดือน5เดือนคือ5ดอก5ดอกคือ5เดือน โอเค ต่อไปเป็นการจ่าย ล่วงอะไรลูก ล่วงหน้าหนูจ่ายล่วงหน้าไปกี่เดือนลูกจ่ายล่วงหน้าไป1 2 3 4 5 6 7 7 ดอ คือ7เดือนสรุปเราจ่ายล่วงหน้าไปถึง7เดือนนะครับเมื่อเราวาด flowchart ออกมาแล้วเราเห็นความแตกต่างแล้วเป็นค่าเบี้ยประกันของปีนี้จริงๆเพียงแค่5เดือนแต่เรามีการจ่ายไปในปีหน้าคือล่วงหน้าจ่ายเกินไปในปีหน้าตั้ง7เดือนทีนี้นักเรียนมาดูวิธีการปรับปรุงเนื่องจากว่าวิธีที่1นักเรียนไปลงเป็นค่าเบี้ยอะไรไหมลูกค่าเบี้ยประกันนักเรียนลงเป็นค่าเบี้ยอะไรไว้ค่าเบี้ยประกันไว้ 240,000 ซึ่งค่าเบี้ยประกัน 240,000 คือค่าเบี้ยประกันของกี่เดือน12เดือนจริงๆมันผิดหลักผิดยังไงลูกค่าเบี้ยประกันเมื่อเราเทียบตาม flowchart นะครับค่าเบี้ยประกันของ flowchart เนี่ยเรามีค่าเบี้ยประกันจริงๆกี่เดือนเอง5เดือนแต่นักเรียนไปลงไว้กี่เดือนลูก12เดือนลงเกินไหมลูกลงเกินวิธีการแก้ไขทางบัญชีจะทำยังไงเอายังลบเหรอลบไม่ได้ นักเรียนจะต้องปรับให้มันเหลือเพียงแค่5เดือนตามที่ flowchart ทำไว้ เราไปลงเป็น12เดือนเราจะปรับให้มันเหลือ5เดือนเราจะทำยังไงอะลูกนะครับมี12ให้เหลือ5หลักง่ายๆก็คือเราต้องเอามันออกไป7เดือนเราจะเอาออกยังไงเรา7เดือนนะครับวิธีการเอาออกให้นักเรียนย้ายข้างจากเดบิตมา เครดิตลูกเอาออกไป นะครับให้มันเหลือ5เดือนมี12ให้เหลือ5ก็ต้องเอาออกไป7ฉะนั้นเอาออกไปย้ายข้างจากเดบิตมา เครดิต ค่า เบี้ย ประกันเอาออกกี่เดือนนะลูก7เดือนนะครับ7เดือนเป็นเงินกี่บาทหาไง ก็เอา 240,000 ตั้ง คูณ7เดือนส่วนด้วย12ได้เท่าไหร่ลูก 240,000 คูณ7เดือน12ได้ 140,000ถูกไหมลูกโอเคนะ ต่อไปนักเรียนเนื่องจากว่าเรามีการจ่ายล่วงหน้าเกินไป7เดือนมีการบันทึกบัญชีจ่ายล่วงหน้าหรือยังยังเราก็เดบิตค่า เบี้ย ประ กันจ่ายล่วงอะไรลูกล่วงหน้ากี่เดือนลูก7เดือนเหมือนกันก็คือ 140,000นี่คือวิธีการปรับปรุง โอเค งั้นจะมีวันจ่ายกับวันปรับปรุงโอเคนะลูกนะนี่คือวิธีที่1โอเคนะลูกต่อไปเรามาดูวิธีที่2กัน วิธีที่2บันทึกไว้ในบัญชีค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าถ้าเป็นวิธีที่2เป็นวิธีสินทรัพย์วันจ่ายเงินเราลงบัญชีไงลูกเราลงบัญชี1สิงหาคมโดยเดบิต ค่า เบี้ยประกันจ่ายล่วงอะไรลูก ล่วงหน้า มีคำว่าจ่ายล่วงหน้าลงไปด้วย 240,000และเครดิตเงินอะไรลูก เงินสดหนูจ่ายไปเท่าไหร่ 240,000นี่คือวิธีนี้จะต้องมีคำว่าค่าเบี้ยประกัน และลงท้ายด้วยคำว่า จ่ายล่วงหน้าลงไปด้วยนะลูกนะ โอเคนะครับ ต่อไปวันปรับปรุง ปรับปรุงทำไงลูก เนื่องจากว่านักเรียนลงค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงอะไรไว้ ล่วงหน้า 240,000ซึ่งค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า จริงๆมีกี่เดือน 7 เดือน แต่นักเรียนไปลงค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 240,000ไว้กี่เดือน 12 เดือน หลักบัญชีบอกว่าผิดลูก ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าใน flowchart มันมีแค่ 7แต่หนูไปลงค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าไว้ 12 ลงเกิน เกินจะทำยังไง ให้ไอ้ 12 มันเหลือเพียงแค่ 7 เรามี 12 จะให้เหลือ 7 ตามหลักกันก็คือเราก็เอาออกไป 5 เดือนนี่วิธีการเอาออกทำยังไงครับ วันปรับปรุงคือวันที่ 31 ธันวาคม ย้ายข้างจากเดบิตมาเคอะไรลูก เครดิตเอาออกไปกี่เดือน 5 เดือนก็เครดิต ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้ากี่เดือนลูก 5 เดือนเอา 240,000ตั้งคูณ 5 ส่วนด้วย 12 ได้เท่ากับ 100,000 บาท โอเค และค่าเบี้ยประกันภัยประจำปีลงมากยัง 5 เดือนยัง แล้วก็เดบิตค่าเบี้ยประกันเฉยๆลูกกี่เดือนลูก 5 เดือนก็คือ 100,000 บาท จบแล้วลูกเรียบร้อย นี่คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าทั้งสองวิธี วิธีอะไรลูกสินทรัพย์กับวิธีค่าใช้จ่ายนะลูกวิธีนี้เป็นวิธีค่าใช้จ่ายเป็นวิธีที่1แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่2เป็นวิธีสินทรัพย์ฉะนั้นมีการปรับปรุงที่แตกต่างกันนะลูกนะถ้าหนูไม่เข้าใจให้หนูโทรมาหาอาจารย์ได้ที่เบอร์ 082-359-2665 นี่คือคลิปที่1นะครับคลิปที่1ที่ครูจะสอนก็คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นรายได้รับล่วงหน้าเป็นคลิปที่2นะลูกนะโอเคเดี๋ยวพักเบรกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนนะครับรายได้รับล่วงหน้าในคลิปที่2ต่อไปลูก